สวัสดีครับ ผมนาย Metasit Kaewsritong วันนี้จะมานำเสนอ AI ตัวหนึ่งชื่อว่า NotebookLM NotebookLM เป็น AI ที่สามารถสรุปเนื้อหาจากข้อมูลที่เราใส่ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดย AI ตัวนี้จะรับตัวข้อมูลในรูปแบบของลิงก์และไฟล์ เป็นแบบนี้ครับ สามารถเป็นข้อความเปล่าๆก็ได้ หรือว่าเป็นของจาก Google Drive ก็ได้ หรือเป็นแบบอื่นๆครับที่ว่ามีเป็นตัวข้อความเป็นหลัก อันนี้ที่ผมใส่ไปแล้วก็จะเป็นลิงก์ YouTube ครับ เป็นของTED เขาก็จะเล่าเรื่องราวของเขา ทีนี้ผมก็จะทำการทำให้ AI ตัวนี้สรุปเนื้อหาของวิดีโอนะครับ แล้วก็พิมพ์ถามไป แล้ว AI ก็จะทำการสรุปมาให้ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วย อันนี้ภาษาเดิมมันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ เราต้อง refresh หนึ่งครั้งก่อน AI ก็จะทำการตอบมาให้นะครับ โดยขอบเขตของ AI ตัวนี้จะอยู่แค่ว่าเท่าที่เนื้อหาที่เราใส่ไปเท่านั้น แต่ก็แลกมากับการที่ว่า AI จะไม่เกิดการ hallucinate นะครับ แล้วก็มีเครื่องมืออื่นๆอีกที่สามารถใช้ได้ สามารถให้ AI สรุปเป็นเสียงได้ สามารถสรุปเป็นวิดีโอได้ หรือทำเป็น mind map ก็ได้ ทำเป็นเอกสารก็ได้ หรือเป็น flash card ก็ได้นะครับ หรือเป็น quiz ก็ได้ เป็น infographic เป็น slide deck อันนี้อะไรวะ ผมขอลองดูก่อน จะใช้เวลาสักครู่นะครับ เนื่องจากที่ว่า slide deck มันนานเกินนะครับ ผมเลยใช้เป็น quiz แทน AI ก็จะสร้าง quiz มาให้ เป็นแบบนี้ มีเป็นคำถามคำตอบเลย ไว้สำหรับ ฝึกตอบคำถามนะครับ ฝึกเพื่อที่ว่าเราจะได้จำได้ โดยสรุปนะครับ NotebookLM เป็น AI ที่ทรงพลังมาก เหมาะสำหรับการทำรายงานทำวิจัย หรือจะทำแค่การสรุปเนื้อหาเฉยๆ ก็เหมาะสมครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ